NBA ไฮไลท์สดใหม่ทุกวัน สนับสนุนโดยเต้บาสเกตบอลช็อปรองเท้าบาสของแท้ถ้าไม่ใช่ให้มาถีบ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ไฮไลท์การแข่งขันบาสเกตบอลนะครับ ระหว่างคู่ซานโตโนสเปอร์ครับพบกับชิคาโกบูลนะฮะ ในคู่นี้เคยพบกันมาแล้วนะครับ ใน ครั้งแรกที่พบกันในฤดูกาลนี้เป็นทางด้านชิคาโกบูลนะครับที่สามารถเอาชนะไปได้นะฮะ แต่ว่ามาในวันนี้ครับ ชิคาโกบูลไม่มีทั้งโจคิมโนอาแล้วก็จิมมี่บัตเลอร์นะครับที่ยังมีอาการบาดเจ็บอยู่ครับจิมมี่บัตเลอร์นี่อาจจะได้ลงในอีกไม่ช้านะครับ จริงๆแล้วเขาจะลงในเกมหน้านะครับที่พบกับทางด้านไมอามี่ฮีทแต่ว่าทางด้านโค้ช เฟร็ดฮอยเบิร์กนี่ยังบอกว่ายังไม่ค่อยไม่อยากให้ลงเท่าไหร่ครับ ส่วนโจคิมโนอาอย่างที่รู้กันครับ เจ็บยาวครับ ทั้งฤดูกาลเลยครับ ในช่วง quarter แรกทั้งคู่สูสีกันนะครับทำได้ 27 แต้มเท่ากันครับ เป็นเดริกโรสนะครับที่วันนี้หลังๆเดริกโรสนี่ฟอร์มดีขึ้นเยอะครับนี่ครับจ่ายลูกนี้ให้ทัชกิฟสันสวยมากครับ รู้สึกว่าหลังๆนี่เดริกโรสจะ balance ได้ดีนะครับ ระหว่างแหวกเข้าในแบบนี้ครับ แล้วก็ชูตวงนอกกับการแหวกเข้าไปจ่ายให้เพื่อน เกือบเสียบอลนะครับ ลูกนี้ครับบอลอยู่จะเริ่มรู้ตัวนะครับเดริกโรสว่าร่างกายของตัวเองนั้นทนได้มากแค่ไหนครับ อารมณ์ประมาณว่าต้องกินอาหารเช้านอนก่อน4 ทุ่ม แล้วก็ทายาอย่างที่หมออิมสั่งไว้ครับ วันนี้ครับโทนี่ปาร์เกอร์ครับประสานงานกับทิมดันแคนครับสวยงามครับ วันนี้มีหลายช็อตมากนะครับที่ประสานงานกันครับคู่นี้ ทิมดันแคนเองก็เพิ่งทำสถิติ rebound 15,000 ลูกนะครับ แม็กเดอร์มอตครับข้ามผ่านหน้าเควินมาตินครับเควินมาตินนี่เพิ่งย้ายมาจากทิปเปอร์วูฟนะครับ ตอนนี้ซานโตโนสเปอร์เอา ผู้เล่นเสริมกำลังมาใหม่ครับ มีเควินมาตินจากทิปเปอร์วูฟแล้วก็แอนเดรมิลเลอร์ครับ ซึ่งทั้งคู่ก็ได้รับการต้อนรับจากแฟนๆของสเปอร์เป็นอย่างดีนะฮะ มาสู่ในช่วง quarter ที่ 2 นะครับ เป็นทางด้านซานโตสเปอร์ครับที่ป้องกันได้ดีกว่าครับ และจ่ายให้กับเทนดันแคนลูกนี้สวยมากครับ เป็นฟาวล์ลงด้วยนะครับ โทนี่ปาร์เกอร์นี่เป็นผู้เล่นที่เล่นได้ดีที่สุดในแมตช์นี้เลยก็ว่าได้นะครับ มีถึง 20 แต้มแล้วก็ 12 แอสซิสต์ครับ อีก 1 ลูกครับ เล่นคู่กับทิมมี่ครับ 12 แอสซิสต์นี่เป็นจำนวนที่มากที่สุดที่เขาทำได้ในฤดูกาลนี้เลยนะครับสำหรับปาร์เกอร์ครับ เดริกโรสครับลูกนี้แหวกผ่าน 3 ไปครับ คงจะขึ้นเลจนกว่าขาจะขาดนะครับคนนี้
Pop said, if you're open, shoot it. This is E'Twaun Moore. Nicely done. Going up against the San Antonio Spurs.
ในช่วงท้ายของ quarter ที่ 2 นั้นเป็นทางด้านชิคาโกบูลครับที่เริ่มเล่นดีขึ้นมานิดหน่อยครับ ถ่ายบอลกันได้เยี่ยมครับ แล้วก็เป็นอีทวนมัวครับที่ยิง 3 แต้มอีกครั้งครับ วันนี้มัวนี่มี 3 แต้มถึง 4 ลูกเลยนะครับ จากชูต 5 ลูก ถือว่าเปอร์เซ็นต์นี่ 80% เลยครับ แต่ว่าก็เจอการทะลุทะลวงของปาร์เกอร์ครับแหมเอาไม่อยู่เหมือนกันครับมัว การถ่ายบอลของซานโนสเปอร์ครับ ไม่ต้องเร็วครับ แต่ขอให้มีช่องว่างเท่านั้นเลยครับแม่เคลื่อนบอลสวยมากครับ วันนี้รามาคัชออดิตเองก็ทำแต้มได้เยอะนะครับ เป็นอีกหนึ่งคนที่ช่วยทำให้ซานโนสเปอร์ได้รับชัยชนะในวันนี้ครับทำถึง 26 แต้มนะครับ เดโกโรสนี่หลังจากออสตาเกมนี้ก็ทำแต้มเยอะนะครับ ที่สำคัญคือ field goal ดีด้วยครับ อีกหนึ่งลูกครับมัว
Andre Miller's numbers as E'Twaun Moore is in because the guards in the West are so
ไปแล้วครับ ลากยาวมาให้กับเดกโรสครับคืนมาให้มัว 3 แต้มอีกหนึ่งลูกครับ ในช่วงนี้เป็นช่วงเดียวนะครับ ที่ทางด้านชิคาโกบูลสามารถขึ้นนำซานโนสเปอร์ได้ครับ คือขึ้นนำไปได้สักพักครับ ก็โดนเนี่ยครับโทนี่ปาร์เกอร์แล้วก็รามาคัชออดิตเล่นงานครับทำให้ ถูกหนีห่างออกไปอีกครั้งครับ แล้วก็คาวายเลียวนาร์ดครับ ปีนี้เป็นปีที่แกชูต3แต้มเยอะที่สุดเลยนะครับคาวาย แล้วก็เปอร์เซ็นต์นี่ดีด้วยครับ เป็นอันดับ top 3 เลยครับของลีกในตอนนี้ เลโอนาร์ดในวันนี้นี่ก็ทำแต้มสูงสุดให้กับสเปอร์นะครับถึง 29 แต้มครับ มี 7 rebound แล้วก็ 2 assist นะฮะ ที่สำคัญคือในวันนี้ครับ ทางด้านซานโตนิโอสเปอร์นั้นแทบจะไม่เสีย turnover กันเลยนะครับ เสียเพียงแค่ 8 ครั้งครับในเกมนี้ ส่วนทางด้านชิคาโกบูลนี่เสียไปถึง 21 ครั้งนะครับ ถือว่าเป็นปัญหาใหญ่ของบูลเหมือนกันครับ เสีย turnover เนี่ยฮะ โดนดักครับ แล้วก็คาวายจะให้กับแพตตี้มิล แหมชื่อแกนี่ทำให้ผมนึกถึงพวกโปรโมชั่นของ McDonald's นะครับ พวก Happy Meal อะไรประมาณนี้ครับ เดคโรสข้ามไปอีกครั้งครับ วันนี้โค้ชป๊อปเองก็ให้คำชื่นชมโทนี่ปาร์เกอร์นะครับ บอกว่าเป็นผู้เล่นที่สมบูรณ์แบบมากครับในวันนี้เกมรับก็โอเคครับ ส่วนเกมบุกนี่ไม่ต้องพูดถึงครับ คือสามารถ balance ทั้งการจ่ายบอลแล้วก็ทำแต้มเองได้อย่างดีครับ สำหรับในฤดูกาลนี้ถือว่าเป็นฤดูกาลที่ดีที่สุดของซานโตโนสเปอร์เลยนะครับ โดยตอนนี้สเปอร์เล่นมาแล้วถึง 65 เกม ชนะไป 55 แพ้แค่ 10 เกมเท่านั้นครับ แล้วก็ยังเป็นสถิตินะครับ ชนะในบ้านครับ 40 เกมติดแล้วครับ ตอนนี้เป็นอันดับ 4 ของประวัติศาสตร์ NBA นะครับ ตามหลัง Golden State Warriors อยู่ 6 เกมนะครับ Warrior นี้ตอนนี้ชนะไป 46 เกมติดแล้วนะครับ แล้วก็เป็นทีมที่ชนะในบ้านสูงที่สุดด้วยนะฮะ ก็ต้องเอาให้ดีหน่อยนะครับ เพราะว่าฤดูกาลนี้อาจจะเป็นฤดูกาลสุดท้ายของทิมดันแคนกับมานูจิโนบิลี่ก็ได้นะครับ อายุเริ่มเยอะแล้วครับ ต้องเข้าวัดเข้าวาแล้วครับ ไม่แน่นะครับ เราอาจจะเห็นทิมดันแคนนี่ไปเดินวนๆแถววัดธรรมกายก็ได้นะครับ เอาละครับแพตตี้มิลรอครับคาวายแล้วก็ข้ามลูกนี้ครับแม่สวยงามมากครับ สั้นนี่ในฤดูกาลหน้าก็จะเป็น free agent เหมือนกันนะครับ จะหมดสัญญากับทางชิคาโกบูลเหมือนกันนะ ค่าตัว 8 ล้านนะครับ ดังเลยครับนี่ฮะบอกค่าตัวเท่านั้นแหละครับ เดี๋ยวเล่นไม่สมกับค่าตัวครับ เอาละครับมิลส์คืนมาให้กับออดิช นี่ถือเป็น play คลาสสิก โอ้โหเดนนี่กรีนครับ ตามซ้ำเข้าไป dunk ได้ครับ เป็น play คลาสสิกเลยนะครับ คือมา pick and roll แล้วก็รอให้ ตัวใหญ่นี่มาแถวแถวลูกโทษยิงสบายๆครับ ทางด้านชิคาโกบูลเองก็มักจะมี play แบบนี้เหมือนกันครับ เริ่มไม่มีอะไรแล้วครับในช่วงหลังๆนี่ทางด้านชิคาโกบูลเริ่มตามไม่ทันแล้วครับ นี่ครับดูความร้อนแรงของปาร์เกอร์ครับ จบเกมนี้ครับทางด้านซานโตนิโอสเปอร์เอาชนะไปได้ 109-101 ครับ ตอนนี้ก็ชนะในบ้าน 40 เกมครับ เทียบเท่ากับออร์แลนโดเมจิกที่เคยทำไว้ได้นะฮะ